สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องขอ Happy Valentine ทุกคนก่อนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ เมื่อคืนนะคะทุกคน จิ๊บได้ทำเค้กมะพร้าว ก็ทำไปทำมาก็ได้ประมาณ 3-4 ก้อนเนาะ จิ๊บอัดคลิปไว้ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าสนุกสนานแค่ไหนเมื่อคืน เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ เข้าเตาอบค่ะ อบไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ลองอบใหม่ ดูซิว่ารอบที่สองจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูรอบสองซิว่าจะเหมือนแบบรอบแรกไหม เพราะว่ารอบแรกจิ๊บลืมใส่นมสด อันเนี้ยคือไม่มีนมสด ก็เลยลองแก้มืออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติแบบมีนมสดกับไม่มีนมสดมันจะต่างกันยังไงเนาะ นี่ค่ะ สงสัยน่าจะยังไม่สุก น่าจะต้องอีกสัก 10 นาที ผลสุดท้ายรอบสองไหม้ค่ะ <laughs> เพราะว่าคิดว่าเมื่อกี้มันยังแบบเปียกๆอยู่เนาะ ก็เลยอบไปอีก 10 นาที กลายเป็นว่ามันไหม้ค่ะ ตอนนี้จิ๊บเลาะข้างหน้าออกแล้วค่ะ ก็อยู่โอเคอยู่ แต่ว่าเค้กจะยุบ จะไม่เหมือนอันแรก อันแรกจะแบบเขาจะสูงแล้วมันจะฟูๆเนาะ ไม่เป็นไร รอบหน้าแก้มือใหม่ เดี๋ยวเอาอันนี้แหละไปแต่งหน้าเค้ก เดี๋ยวมาดูกันว่าจิ๊บจะแต่งหน้าเค้กได้สวยขนาดไหน อันนี้เป็นครีมมะพร้าวนะคะ คือจะบอกว่าอันนี้ proud to present มาก เพราะว่าสามีคือ love มาก แล้วก็เวลาเอามาใส่ในเค้กแบบนี้ค่ะ คือทุกคนคือชอบมาก อันนี้ก็เลยตอนนี้มาประกอบร่างเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป นี้เริ่มละเลงเค้กแล้วนะคะ เริ่มเนียนแล้วค่ะ แต่ยังต้องปัดขอบหน่อยหนึ่ง เริ่มแต่งได้ค่ะ ลองก่อน โอเค ข้างบนเสร็จแล้วค่ะ ข้างล่างก็เสร็จแล้ว พอได้พอได้ ต่อไปจะลองมาเขียนหน้าเค้กดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นี่ อันนี้ผสมสีไปละ ครั้งแรกของการเขียนหน้าเค้กค่ะ ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันยังยึกยึกยือยืออยู่ แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะ คนรับก็น่าจะ happy เย้ นี่อันนี้ก้อนที่สองค่ะ ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ จริงๆมีก้อนหนึ่งแต่ก็ <laughs> ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเริ่มไม่ไหว อันนี้ Happy Valentine's นะคะทุกคน นี่ค่ะ 3 ก้อนก็คือตั้งใจว่าจะไปให้น้องสะใภ้อันนึง เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับวันวาเลนไทน์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิด ส่วนอันนี้จะเอาไป อันนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะ ก็ตั้งใจว่าจะเอาไปให้แคลีนที่เป็นพนักงานที่ร้านนะคะ คือเขาดูแลเราตอนที่เราเป็นโควิด แล้วเขาชอบกินเค้กมะพร้าวมาก เขาชอบกินเค้กมะพร้าวพอๆกับขนมเทียนเลย แต่ว่าจะทำเค้กอันเนี้ยไปเป็นการขอบคุณให้เขา
So this subscription renews in a couple of weeks.
Your coconut cake.
Thank you. Happy Love Day.
Can you read that? It look ugly.
I can read it. It says Happy Love Day.
I'm not sure it's good, but you can try.
It looks good. I got my cake. Of course I'm happy.
Enjoy your cake.
Thank you.
I hope you like it.
I love it already.
เมื่อกี้เอาเค้กมะพร้าวไปให้แคลินแล้วเนาะคือนางชอบมาก แล้วก็ตอนนี้จิ๊บกับสามีกำลังเดินทางเอาเค้กมะพร้าวอีกก้อนหนึ่งไปให้น้องสะใภ้ค่ะ Happy Valentine นะจ๊ะ
โอ้ ยขอบคุณนะคะทำเองเหรอ
ใช่
so cute
ดูสิน้องสะใภ้สวยมากวาเลนไทน์
โอ้โหอุตส่าห์แต่งหน้ามา
น้องสะใภ้ให้เป็นของขวัญวาเลนไทน์ค่ะ ช็อกโกแลต เติมความหวานแน่น ๆ เลยค่ะนี่ <laughs> น่ารักที่สุด เหลือเค้กมะพร้าวก้อนสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเอาไปให้น้าต่ายค่ะ กำลังหาที่จอดรถกันอยู่ นี่กำลังเดินเอาเค้กมาให้น้าต่ายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ทำเค้กมาให้เค้กมะพร้าว
จิ๊บทำเองใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเก่งมากเลยอะค่ะ
นี่เอาเค้กมาให้น้าต่ายถึงมือแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ ทุกปีเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะ
โอ้ยหน้าตาดีน่าต้องอร่อยแน่นอน
มันเละไปหน่อย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear น้าต่าย Happy birthday to you.
ขอบคุณมากนะคะเค้กจากจิ๊บค่ะดูน่าทานมากขอให้
อันนี้เป็นอันที่ไหม้นะคะเนี่ย แล้วก็ตัดหน้า ส่วนหน้าที่ไหม้ทิ้ง ใส่เนื้อครีมก็โอเคใช้ได้อยู่ not bad ค่ะ อันนี้ก็ยังแต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ก็ถือว่านิ่มอยู่นะนี่โอเคใช้ได้ ถือว่าไม่เสียของ วันนี้ภารกิจมอบความสุขให้ทุกคนในวันวาเลนไทน์ของจิ๊บก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ คนให้ก็ happy คนรับก็ happy ค่ะ ดูทุกคนน่าจะชอบเค้กมะพร้าวที่จิ๊บทำให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้จิ๊บกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ยังไงวันนี้จิ๊บขอตัวก่อนนะคะ ฝากทุกคนติดตามจิ๊บด้วยนะว่า ครั้งหน้าจิ๊บจะพาทุกคนไปดูอะไร วันนี้จิ๊บไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ